ปล่อยต้องปล่อยตายเพราะปล่อยตายกันหลายเจ้า
โอ้ตายสนิทใช่ไหมคะ
น่าจะสนิทเลยอ่ะ
โอ
ครับ
้
เพราะฝนยังไม่มาถ้าฝนมาไวในประมาณสัก
อืม
ที่คนเดือนก็อาจจะรอด
อืมอืม
อ๋อ
หรือนี่ตัด
อย่างนี้คือเก็บขายได้แล้วใช่ไหมพ่อนี่ แล้วเรา
ขายไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะมันไหม้หมดอ่ะ
อ๋อขายไม่ได้แล้ว ไอ้ที่แล้วที่ตายจะทำยังไงครับนั่นอ่ะไม้ที่ตายอ่ะ
ก็ต้องตัดมันออกอ่ะ
เห็นว่า
คาดว่าเราสูญเงินเยอะไหมคะเนี่ยลำไยของเราเนี่ย
อืม
ก็
ทั้งดง
ขอได้อ่ะ
เป็นเงินแสนไหมคะ
อืม
ไม่ถึง
ปีที่แล้วได้เท่าไหร่ครับประมาณ
เพราะเพิ่งจะลาดปีนี้เพราะ
ครับ
อืม
โอ้โหปีนี้มาถึงแล้งขนาดนี้เลย
ปีกายที่มาลาดไปก็
อ่า อ่า
ได้ประมาณ100,000อ่ะถึงครึ่งหนึ่ง
ครับ โอ้
เพราะลูกมันเล็กเขาก็
ครับ
ไม่เอา
ครับ
อืม
แล้วอย่างส่วนทุเรียนนี่ก็ไปซื้อไปสูบดูบน้ำมาจากแหล่งต่างๆเอามา
เออ
เลี้ยงไว้ก่อน
ดีมันก็ทำไมก็พอต้องปล่อยตายเพราะปล่อยตายกันหลายเจ้า
ครับ เออ เออ
วันนี้มาโหว่าของเขาเจ้าแล้วเนี่ย
ครับ
เกือบ100ต้นอ่ะ
เอาไม่อยู่แล้ว
ปล่อยตายหมด
แล้วถ้าเกิดฝนมันตกทิ้งช่วงอีกนานขนาดนี้เนี่ย
ไม่เอา
พืชอื่นๆล่ะ
ก็หมดอ่ะ
หมดนะ
มันก็ต้องจะไปทำไงได้ไม่มีหนามเงี้ย
ครับ
จะมากินมาใช้ก็จะยาก
ก็น้ำในบ่อนั้น และในบ่อนั้นเดิมทีมันก็มีอยู่แต่ว่ามันแห้งไหม
แห้ง
อืม
ก็ลองมาจุกดูว่าน้ำตรงนั้นมันซึมมา
อืม
ก็ไม่พอใช้
ครับ
รถแค่นี้ก็ยังไม่พอเลย
พี่สระเนี่ยใช้ประโยชน์ได้กี่ครัวเรือนตรงนี้
ครับตรงนี้ก็ประมาณ20หลังคาเรือนครับ
เหรอครับตอนนี้แห้งสนิทเลย
แห้งสนิทเลยครับ
แล้วเราต้องไปเอาน้ำที่ไหนมาถึงจะเอามาบรรเทา
ตอนนี้นะครับก็ ส่วนตัวผมเองครับผม ขุดไว้ในลำห้วย
ครับ
ครับ ก็จะมีชาวบ้านไปต่อคิวประมาณ20 ปลาย
ครับ
ไปดึงน้ำมาใช้ในครัวเรือน
ครับ
นะครับ บางคนก็อาจจะลดต้นไม้ได้น้อยเพื่อประทังไม่ให้มันตายไป
ครับ
ในแรงนี้นะครับ แต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นวิกฤตจริงๆนะครับ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าภัยธรรมชาตินะครับไม่มีใครอยากให้เกิด
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ไม่งั้นก็จะเรียกภัยธรรมชาติ
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ ต้อง จะดูว่าหน่วยงานนะครับ
อืม
วันนี้ก็ได้ไป ที่ประชุมมานะครับ
ครับ
ก็ทางอบจ.ก็จะส่งรถแมคโครมาเบื้องต้นมาช่วยขุดเบ้านมครก
ครับ
นะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้
ครับ
แล้วก็ฝากทางหน่วยงานนะครับที่ ปัญหานะครับในพื้นที่นะมันจะมีตรงนี้ว่าเกี่ยวกับเรื่องขออนุญาต
อืม ครับ
นะครับ พื้นที่ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ เขตป่าไม้
อืม
สัดส่วนเยอะบางทีเนี่ยชาวบ้านก็ขุดแล้วดิน ไว้ข้างๆแป๊บเดียวมันก็ไหลลงไป
ครับ
นะครับ
อืม
ก็อยากจะฝากหน่วยงานถ้าแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับ การขออนุญาตใช้พื้นที่หรือว่า
อืม
ประกาศภัยแล้งและละเว้นระเบียบได้นะครับถ้าทางอบตเนี่ยเขาพร้อมที่จะ
ครับ
support ที่จะทำเหมือนกันนะครับ
ครับอืม
แต่บางที ทำได้ไม่เต็มที่ไม่ตรงเป้าหมาย
ครับ
นะครับ ก็ต้องเลี่ยงทำที่ทำได้ที่ว่าไม่ให้ผิดข้อกฎหมายนะครับอย่างเนี้ย
ครับ
ก็ลอกไปชุดหนึ่งละ
อืม
แต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ได้100%นะครับ
ครับ
ก็พอเริ่มแล้งจริงๆก็แห้งสนิทนะครับ
อืม
นี่ก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็พยายาม
อืม
จะทำการขุดลอกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเรียกประชุมภายในตำบลเนี้ยก็เร็วๆนี้ครับ ก็จะช่วยกันแก้ไข
อืม ครับ
ปัญหา ให้ได้โดยเร็วครับ
ตอนนี้ก็ผลไม้ก็ตายไปเยอะนะ
ตายเยอะครับ
ครับ
ไม่ใช่นี่เพียงแต่เบื้องต้นนะครับนี่
ครับ
ถ้าแล้งไปภายในอีก10 วันนะพี่ก็จะเห็น มันจะค่อยๆทยอยตายไปอีกเยอะเลยครับ
ครับครับ
ก็ วันนี้ก็ พูดง่ายๆว่าก็ มีมิตรหมายที่ดีทางอบจก็จะส่งแมคโครมา
ครับ
นะครับ
แก้ปัญหาเบื้องต้น
แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ได้ผลประการใดก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ